มาขุดเอาไผ่ไปปลูกครับ เขาสิเลือกเอาไผ่ที่บ่แก่มาไหนนะครับเพิ่งจะ ออก ใบไม่ไหม้ครับผม ก็ ประมาณนี้ครับนี่ ครับบ่ถึงกับแก่ขนาดนี้ครับเขาแต่เบิ่งเนื้อสีครับสีออกเขียวงามๆครับสีงามๆอ่ะก่อนอื่นเขาก็ ตัดต้นออกก่อนครับ ตัดต้นออกมันจะเอาง่ายนะครับผม เอาเลย ไปแบบนี้กัน หลังจากนั้นก็ ใส่เสียมขุดเลยครับ สองต้นนี้แหละ ขุดรอบๆก่อน ยังเอาง่ายครับ ก้อนหนานี่ผมหักเลยแบบนี้ละ แต่ว่าย่าน มันออกมาบ่งามครับ เลยต้องเฮ็ดแบบนี้แหละ ขุดออกก่อน ขุดจักน้อยหนึ่ง แบบนี้ครับก็สิสับ ตัวนี้ครับ สับให้มันแยกกันนิดหน่อย พอได้ที่เขาก็งัดเลยครับ จึ๊บ จึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อื้อ เอาได้ละ หักดังโป๊ะละ อึ๊บ ได้แล้วครับ หนึ่งต้นพันธุ์คือหนึ่งกอครับผม เอาวางไว้ก่อน ต่อไปก็ ต้นที่สอง ตัดก่อนเลย ตัดลำต้นออกก่อน ตัดให้รับกันกันครับมันจะออกไง